สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนทำยังไม่รู้นะว่าจะทำหัวข้อไหน เพราะว่ารู้สึกเหมือนกับ ข้างในอ่ะมันเรียกร้องการทำคลิปแบบใหม่ คือเป็นคลิปที่ปล่อยทุกอย่างเป็นไป โดยที่ไม่ต้องพยายามจะมาคิดหัวข้อก่อน ไม่ต้องพยายามพูดให้มันกระชับ ไม่ต้องส่งสารรวดเร็ว อยากจะเป็นยังไงก็ได้ในแบบที่มันเป็นในตอนนั้นนะ เพื่อฝึกการ let it be อ่ะเหมือนแบบปล่อยให้ทุกอย่างเป็นนะที่มันเป็น ไม่รู้สิ อยู่ๆก็รู้สึกแบบนี้ขึ้นมา มี impulse ขึ้นมาก็เลยอยากจะลองทำดูอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าในวิดีโอคลิปเนี้ยจะมี message อะไรซ่อนอยู่ แล้วก็ เราจะสามารถนำสิ่งเนี้ยไปใช้ยังไงได้บ้าง ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าลองดูไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ หัวข้อแรก Law is not justice ความหมายที่ไพ่ต้องการจะสื่อก็คือไพ่ใบนี้หมายถึงว่า สิ่งที่เราเชื่อว่าจริงอ่ะเป็นกฎที่เราตั้งขึ้นมา มันไม่ใช่สิ่งที่จะเป็นความยุติธรรมที่ทุกคนจะเห็นตรงกันทั้งโลกอ่ะ นี่คือความหมายของไพ่เหมือนกับว่าเราคิดว่าสิ่งนี้คือ law ของเราใช่ป่ะคือกฎของเราว่ามันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นอย่างนั้นมันไม่ควรเป็นอย่างนี้ไม่ควรเป็นอย่างนั้นซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเมื่อเราเห็นว่าสิ่งนี้ถูกต้องแบบเนี้ยคนอื่นก็ต้องเห็นตรงกัน อะไรบางอย่างเนี่ยไพ่ต้องการจะพูดกับเราเรื่องเนี้ย ซึ่งคลิปเนี้ยจะพยายามไม่ตัดต่อเลยนะจะเป็นอะไรที่แบบปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่ารู้สึกอยากจะทำอย่างเงี้ยไม่รู้ทำไมอยู่ๆ impulse ในวันนี้ก็ผุดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้ต้องเปิดคลิปแล้วอัดเลย เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอย่างที่มันเป็นนะไม่ว่ามันจะดีมันจะไม่ดีมี error อะไรปล่อยเลยอย่าให้เป็นอย่างนั้น ไพ่ใบที่สอง illness รู้สึกสะดุดคำนี้ที่สุด สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกก็คือ เราอาจจะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองจากคนที่เหมือน มีความป่วยทั้งเรื่องความคิดความเชื่อซึ่งคำว่ามีความป่วยในความคิดความเชื่อไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีนะแต่แปลว่าแบบมันมีบางอย่างผิดพลาดในตัวเราแล้วมันส่งให้เรามีชีวิตในแบบที่ไม่ดีเหมือนมีเชื้อโรคในตัวเราแล้วก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นเหมือนเรียลลิตี้ในชีวิตเราที่มันมีปัญหาอะไรบางอย่างซ้ำๆมีสิ่งที่มันควรจะแก้ไขได้แต่มันก็แก้ไขไม่ได้สักทีสิ่งนี้มันคือสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นเพื่อให้เราอะ ได้เรียนรู้แล้วก็จัดการแก้ไขมาในสิ่งที่เราอะเชื่อไปเองว่ามันถูกต้อง แล้วความถูกต้องนั้นอะมันกำลังทำร้ายเราอยู่อะ ซึ่งคำว่า veil อ่ะมันแปลว่าแบบผ้าที่ใช้ปิดหน้าใช่ป่ะเหมือนผ้าเจ้าสาวเงี้ยผ้าปิดหน้าเหมือนแบบอะไรบางอย่างอ่ะมันบังเราไว้มันปิดหน้าเราไว้ทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยความจริงของฉันเป็นแบบเนี้ย แล้วเราก็ยึดถือความจริงเนี้ยยึดถือมันมากจนบางทีมันทำร้ายเรามันทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบป่วยไข้ทางเรื่องความเชื่อ เข้าใจพอยใช่ไหมไพ่ต้องการจะบอกอย่างนั้นคือไพ่ต้องการจะบอกว่าในตอนนี้อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันติดขัดมันเกิดความสับสนเกิดปัญหาขึ้นเกิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเกิดจากการที่เราอะไปเอาความเชื่ออะไรบางอย่างที่เราเชื่อมันถูกต้องเรายึดมั่นถือมั่นกับมันมากเกินไปแล้วปล่อยความเชื่อนั้นอะมันทำร้ายเราแบบสุดโต่งอะโดยการที่แบบเราจะไม่มีความยืดหยุ่นให้กับมันเลยอะ เช่นสมมติว่าเรามีความรู้สึกว่าคนแบบเนี้ยต้องได้รับการลงโทษ เราตัดสินคนอื่นล่วงหน้าตัดสินตัวเองล่วงหน้าอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเมื่อคนอื่นหรือตัวเองทำแบบนั้นลงไปอ่ะ ฉันจะต้องทำอะไรบางอย่างให้ได้รับความรู้สึกของการได้ลงโทษคนคนนี้ฉันถึงจะสบายใจ เก็ตไหมเช่นเราจะไปวิจารณ์คนอื่นในใจหรือเราอะรู้สึกว่าตัวเองต้องถูกลงโทษก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองเกลียดตัวเองดุด่าตัวเองอย่างเงี้ยอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าถูกต้องเป็นสิ่งที่แบบคนที่ทำผิดควรได้รับสิ่งนี้มันคือกฎของเรา แต่มันอาจจะไม่ต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะบางทีอะการที่ใครบางคนทำผิดพลาด ไม่ว่าจะเป็นคนอื่นหรือเราอะอาจจะเกิดขึ้นเพื่อให้เขาคนนั้นได้เรียนรู้อะ ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของใครต้องมาลงโทษใครอะ เก็ตไหมแต่เราเชื่อว่าเนี่ยกฎมันเป็นแบบนี้คนทำผิดต้องถูกลงโทษ เพราะฉะนั้นฉันจะยึดมั่นถือมั่นกับกฎเนี้ยแล้วก็ ต้องทำทุกอย่างมันตรงตามกฎเนี้ย ถ้าฉันไม่ทำฉันจะไม่สบายใจอะแม้กระทั่งถ้าคนคนนั้นเป็นตัวฉันเองฉันก็ต้องทำเหมือนกันอะ ประมาณเนี้ย นี่ยังไม่รู้เลยนะจะใช้ไพ่สำรับไหนเนี่ย นึกถึงอันไหนก็หยิบขึ้นมาเลย อยาก improvise ไม่รู้เหมือนกันอะมีความรู้สึกแบบอยากทำอย่างเงี้ยตั้งนานแล้ว แต่ ในวันนี้ impulse มันแรงมากเลยรู้สึกว่าโอเคต้องเปิด แล้วก็อัดเลย ในแบบที่มันเป็น Healthy sexuality บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ การยึดมั่นถือมั่นใน อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์ที่เป็น romantic relationship อะ ยกตัวอย่างเช่น เรามีความรู้สึกว่าที่ถูกต้องเนี่ย ถ้าฉันจะเป็นคนที่ถูกรักโดยใครสักคน ฉันต้องถูกวอนอะถูกต้องการโดยเขาอะ ในด้านเนี้ย ด้าน sexuality เนี่ย เหมือนแบบรู้สึกว่าถ้าฉันจะ เป็นที่รักเป็นที่ต้องการของใครสักคนหรือมีค่าในโลกนี้ได้อะฉันต้องเป็นคนที่แบบคนอื่นมองแล้วรู้สึกว่าเขาต้องการจะมีความสัมพันธ์ทางกายกับฉัน อะไรแบบเนี้ย แล้วก็ทำให้เราอาจจะโหยหาความสัมพันธ์แบบเนี้ยมากเป็นพิเศษ แล้วก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบเนี้ยคือสิ่งที่มันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตเราเป็นความสุขในแบบที่แบบ ถ้าเราได้มาเราจะ complete ทุกอย่างอะ แล้วก็ทำให้เราอาจจะไปเผลอ เหมือนอยู่ในสถานการณ์เนี้ยเพราะคิดว่ามันจะซื้อใจคนอื่นได้อะ ประมาณเนี้ย มันก็เลยอาจจะทำให้แบบสิ่งเนี้ยมันทำร้ายเรา มันทำให้เราอาจจะมีชีวิตความรักที่ไม่ดี อาจจะเป็นคนที่รู้สึกแย่กับตัวเอง อาจจะรู้สึกผิดหวังซ้ำๆอะไรก็แล้วแต่ เพราะเราเชื่อว่าการมีความสัมพันธ์ทางกายกับใครสักคนเนี่ย มันจะทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบเป็นที่รักของเขาผูกมัดเขาไว้ได้ หรือเป็นคนที่แบบอยู่ๆก็มีค่าหรือเป็นที่ต้องการขึ้นมา สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แบบมันบังตาเราอยู่ทำให้เราใช้ชีวิตในทิศทางเนี้ย อาจจะเป็นคนที่แบบ เสพติดการมีความสัมพันธ์ทางกาย หรือมีความรู้สึกว่าตัวฉันในตอนนี้ยังไม่มีความสัมพันธ์ทางกายเลยนะ แต่ว่าฉันอะวอนมากแล้วคิดว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องการ ต้องมีต้องเป็น แล้วก็รู้สึกแย่ที่ตัวเองมีไม่ได้ เข้าใจไหมคือการต้องการจะมีเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ใช่ป่ะไม่ใช่เรื่องผิดแต่ทีเนี้ยความต้องการเนี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกขาดอะรู้สึกเหมือนแบบถ้าเราไม่มีปุ๊บเราคือคนที่ไม่เป็นที่ต้องการอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่แบบแย่มาก เราเป็นคนที่ไม่มีใครอยากจะได้ตัวเราไม่มีคนอยากจะ connect กับเราผ่านทางความสัมพันธ์ทางกาย เรารู้สึกแย่รู้สึกไม่มีค่าเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นไพ่ต้องการจะบอกว่ามันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นทั้งหมดในชีวิตอย่างที่เราคิดก็ได้ มันอาจจะเป็นแค่เพียงหนึ่งในกิจกรรมที่มันเกิดขึ้นกับคู่รัก มันอาจจะเป็นแค่เพียงหนึ่งในสิ่งที่แบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้ ประสบการณ์นี้ไม่จำเป็นต้องมีทุกคนอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นสิ่งที่แบบต่อให้มีอ่ะก็ไม่ได้จะผูกมัดใครเอาไว้กับเราได้ เพราะว่าการที่ใครสักคนจะอยู่กับเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับทั้งเราและเขาทั้งสองคนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียว get ไหมหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียว เช่น การมีความสัมพันธ์ทางกายอ่ะไม่ได้หมายความว่าเขาจะรักเราทันที หรือเขาจะอยากรักเราตลอดไป บางทีถ้าเขาเป็นคนที่แบบอาจจะไม่รู้จักพอ เป็นคนที่ไม่ได้ชอบการผูกมัด เป็นคนที่ไม่สนใจความรัก ไม่รู้จักความรักแท้อะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้สนใจก็ได้ อาจจะแค่มีความสัมพันธ์ทางกายแล้วจากไปก็ได้ การที่เขาดูเหมือนต้องการเราในตอนแรกอ่ะอาจจะไม่ได้แปลว่าเรามีค่าในสายตาเขาก็ได้ ซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่มีค่า แต่แปลว่าเขาไม่มีความสามารถจะเห็นค่าใคร นั่นแหละคือความหมายที่ไพ่ต้องการจะบอก ใช้ไพ่เลยดีนะเนี่ย นึกไม่ออกเลย <laughs> คืออ่านแบบไม่รู้เลยว่าอ่านอะไรอ่านทำไม แล้วทำไมต้องมาเปิดแบบนี้ แค่อยากทำก็ทำ ยึดติดสิ่งเดิมเนี่ยเราอาจจะยึดติดกับสิ่งนี้มากเกินไป ยึดติดกับความเชื่อที่เชื่อว่าฉันจะต้องเป็นที่ต้องการของใครสักคนฉันต้องมีความสัมพันธ์ทางกายฉันต้องเป็นคนที่แบบ connect กับผู้อื่นด้วยวิธีการเนี้ย แล้วฉันทำไม่ได้ ฉันจะกลายเป็นคนที่ไม่มีค่า หรือเป็นคนที่ไม่มีใครต้องการ เราต้องหยุดความเชื่อเนี้ยเพราะมันทำร้ายเรา เนี่ยความคิดสับสนมันทำให้เราสับสน รู้สึกเหมือนกับ มันอาจจะไม่จริงหรือมันอาจจะจริง ควรทำหรือไม่ควรทำรู้สึกลังเลสงสัย เพราะในความเชื่อเดิมรู้สึกว่าควรทำนี่คือกฎของฉัน แต่ในความเชื่ออันใหม่ที่อาจจะได้รับมาจากคนอื่นหรืออะไรเนี้ยอาจจะบอกว่าเราไม่ควรทำไม่จำเป็นอะไรเงี้ยแต่ความเชื่อเดิมก็ยังรั้งเราไว้อยู่ ไม่พูดความจริงคืออะไร สิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกก็คือ เขาไม่พูดความจริงอ่ะอาจจะไม่ได้หมายความว่าไม่พูดความจริงตรงๆแต่หมายความว่าเราอ่ะอาจจะหลอกตัวเอง ว่าสิ่งเนี้ยคือสิ่งที่แบบมันจะใช้ทำให้เรามีคุณค่าขึ้นมาได้อะเหมือนกับถ้าเรามีความสัมพันธ์ทางกายกับคนอื่น ถ้าเราเป็นที่ต้องการของใครสักคน เราจะเป็นคนที่แบบอยู่ๆก็มีคุณค่าขึ้นมาทันที อยู่ๆก็เป็นที่รักขึ้นมาทันที อยู่ๆก็เป็นคนที่แบบมีความหมายต่อโลกใบนี้ขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ย เราอาจจะหลอกตัวเองด้วยคำพูดหรือความเชื่อนั้น จนทำให้เรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเริ่มกลายเป็นสิ่งที่เหมือนมันหลอกหลอนชีวิตเรา เช่นบังคับให้เราต้องทำพฤติกรรมแบบนี้ซ้ำๆทั้งที่เราก็ไม่ได้รู้สึกดีกับตัวเอง หรือทำให้เรารู้สึกขาดรู้สึกแย่เมื่อเราไม่สามารถจะมีมันได้อะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นไพ่ต้องการจะให้เราหยุดการหลอกตัวเองนี้ เพื่อให้เราไม่ต้องอยู่ในเส้นทางที่จริงๆแล้วตัวเราลึกๆไม่ได้ต้องการ นี่คือคีย์ที่สำคัญ ตัวเราลึกๆไม่ได้ต้องการ แต่ความเชื่อมันบอกว่าเราควรต้องการ เพราะว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่เราเรียนรู้มาว่ามันจะช่วยเพิ่มคุณค่ากับตัวเราได้ แล้วพอเราทำปุ๊บอะมันก็นำมาสู่การที่เรารู้สึกเหมือนกับ บางส่วนในตัวเรารู้สึกมันผิดบาปด้วย เก็ตไหมเหมือนแบบ not justice อาจจะหมายถึงอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนแบบ เรารู้สึกว่า เรารับความเชื่อมาใช่ไหมว่าเราต้องมีความสัมพันธ์ทางกายแบบเนี้ยถึงจะได้รับการมองเห็นคุณค่ารู้สึกดีขึ้นอะไรเงี้ยแต่พอเราไปมีมาเยอะๆจริงๆหรือคิดถึงเรื่องการจะมีความสัมพันธ์กับใครสักคนที่มาจริงๆอ่ะเรากลับมีความรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแล้วมันอาจจะผิดบาปด้วยบางทีอ่ะ เราก็รู้สึกว่า มันขัดแย้งอะมันรู้สึกสับสนมันรู้สึกเหมือนแบบสรุปฉันควรทำหรือไม่ควรทำ เพราะความเชื่อเดิมบอกฉันว่าถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยฉันก็จะไม่มีคุณค่าแต่ความเชื่อที่อาจจะเป็นด้านที่ อยู่ในกรอบขนบธรรมเนียมของฉันเนี่ยบอกว่ามันไม่ดีนะมันไม่ควรทำทำแล้วยิ่งไร้ค่ามากขึ้นนะทำแล้วยิ่งรู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะหรือแม้กระทั่งอยากลงโทษตัวเองที่มีพฤติกรรมหรือความคิดแบบนี้นะอะไรเงี้ยจนมันทำให้เราเกิดความขัดแย้งในใจอะเพราะเรามีความเชื่อสองอย่างที่มันขัดแย้งกันเองอะ อะไรประมาณเนี้ย เธอเหนื่อยมากเกินไปแล้วล่ะ เราจะเหนื่อยกับการต่อสู้กับความเชื่อเนี้ยมากเกินไปเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหา balance ให้เจออย่างที่บอกไปแล้วว่าการต้องการมีความสัมพันธ์ทางกายไม่ใช่เรื่องผิดเพราะมันคือเรื่องธรรมชาติแต่ทีเนี้ยถ้ามันเริ่มมากเกินไปจนหนึ่งทำให้เราเนี่ยออกไปมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วทำร้ายตัวเองแล้วรู้สึกแย่กับตัวเองเนี่ยเราต้องหยุดหรือสองคือถ้าเรารู้สึกว่าฉันในตอนนี้ไม่มี ความสามารถหรือไม่ได้อยู่ในจุดที่จะทำมันได้อะเรารู้สึกว่ามันแย่จังเลยฉันทำไม่ได้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีค่าตัวเองไม่ถูกเลือกตัวเองไม่ถูกมองเห็นอะไรเงี้ยเราต้องหยุดการต้องการสิ่งนี้มากเกินไปเพราะมันไม่จำเป็นตั้งแต่แรก เก็ตไหมคือถ้ามันมีมาแล้วมัน healthy มันมีความสุขมันเป็นกิจกรรมที่เราทำกับคู่รักอย่างเต็มใจทั้งคู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าเราต้องการมันเพราะเราเชื่อว่ามันจะเป็นคำตอบบางอย่างของชีวิตอะ นั่นคือสิ่งที่มันมากเกินพอดี นั่นแหละคือความหมายที่ไพ่ต้องการจะบอก เธอจะทำมันได้ดีมากกว่าที่เธอคาดความหมายคืออะไรความหมายคือเราจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากกว่าที่เราคิด ไม่ใช่แค่ความรักที่ใครสักคนต้องการเราแค่เพียงเรื่องร่างกายใครสักคนอยากจะมามีความสัมพันธ์แบบนั้นกับเราแล้วผ่านไปแล้วก็ไม่ได้คิดจะจริงจังผูกมัดอะไรเงี้ย อาจจะไม่ได้ต้องการแค่นั้นก็ได้ในความเป็นจริงอะเราอาจจะมีได้มากกว่านั้น แล้วเราก็จริงๆลึกๆก็ต้องการแต่ว่าเราอาจจะมีความเชื่อบางอย่างมันขวางเราไว้อยู่ว่าเราต้องการแบบนั้นไม่ได้หรอกมันอาจจะดีเกินไปมันอาจจะไม่เหมาะกับเรามันอาจจะหายากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราควรจะต้องการอะไรที่มันเหมาะสมกับเราดีกว่าเช่นใครบางคนที่แค่ต้องการร่างกายเราก็พอแล้วล่ะอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปหวังว่าเขาจะมารักแท้หวังจะผูกมัดหวังจะมีอะไรที่มันจริงจังหรอกเพราะว่ามันอาจจะยากเกินไปอะไรเงี้ยเราจะมีความเชื่อที่ทางที่แบบมันไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆลึกๆในใจอ่ะเพราะนั้นเราก็เลย ดำเนินชีวิตตามวงจรที่เราเชื่อมันถูกต้อง ในขณะที่อีกด้านหนึ่งในตัวเราก็รู้สึกมันไม่ถูกต้องมันก็เลยขัดแย้งไงเนี่ยเป็นที่มาของความคิดสับสน อันไหนดีนะเดี๋ยวหาก่อน ไม่รู้จะใช้ไหนเนี่ยกล้องสาย <laughs> เนี่ยแบบทำคลิปแบบไม่ตัดต่อมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือมันจะแบบมีกล้องซ้ายมั่งมีอะไรมั่งคือจริงอะอยากจะบอกนะว่าคนที่แบบเพิ่งเปิดช่องใหม่ๆอะบางทีอะดูคลิปคนอื่นใช่ไหมที่แบบเขาทำอย่างดีเขาตัดต่อแบบเนียนเขาทำเหมือนทุกอย่างมัน perfect อะมันจะทำให้เราบางทีลึกๆอะรู้สึกเหมือนกับแบบการทำคลิปอะมันเป็นเรื่องที่ต้องทำให้มัน perfect ก่อนถึงจะออกคลิปได้อะ เราก็เลยอาจจะแบบ ทำอยู่อย่างนั้นแก้อยู่อย่างนั้นหรือรู้สึกเหมือนกับแบบยังไม่กล้าเปิดช่องยังไม่กล้าลงคลิปให้ใครดูเพราะเรารู้สึกว่าเรายัง perfect เหมือนคนอื่นไม่ได้แต่ในความเป็นจริงนะเวลาทุกคนทำอะทุกคนอัดคลิปอะมันจะมีบางอย่างที่แบบมันต้องแก้ไขหรือบางทีอะถ้าเขาไม่แก้ไขเขาก็ปล่อยแบบ imperfect ไปเลยอะแบบที่มันไม่ต้อง perfect อะซึ่งมันก็จะทำให้เราอะได้เห็นใช่ไหมว่าชีวิตจริงอะมันไม่มีใครที่แบบจะอัดหรือทำอะไรได้แบบ perfect 100% ในทุกๆขั้นอะ ทุกคลิปที่เห็นไปก่อนหน้าที่แบบรู้สึกว่าแต่ตอนเนี้ยมันเป็นการพูดอะไรที่มันชัดเจนชัดถ้อยชัดคำอะบางอย่างก็มีการตัดต่อระหว่างนั้นตัดต่อคำพูดอะไรเงี้ยให้แบบมันฟังดูลื่นหูขึ้นในขณะที่แบบบางทีอาจจะมีการพูดผิดบ้างอาจจะมี dead air บ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นการตัดต่อที่ทำให้แบบคลิปดูดีอะแต่ทีเนี้ย ถ้าเกิดเราเริ่มทำใหม่ๆอะมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็ได้ ซึ่งไม่รู้ดิอาจจะแบบเกิด impulse แบบนั้นขึ้นมาก็ได้ว่าอยากจะทำคลิปเนี้ยให้ดูให้เห็นว่าการทำคลิปจริงๆอะบางทีมันก็แบบไม่ได้ perfect อะมันก็ นึกไม่ออกด้วยซ้ำว่าจะใช้ไพ่ไหนกล้องก็สั่นอะไรเงี้ยหรือจะแบบมีเสียงแทรกบ้างถ้ามีนะแต่ตอนนี้คือเสียงมันเงียบหมดเพราะห้องนี้มันเก็บเสียง ซึ่ง มันก็อาจจะเป็นเรื่องปกติไงในการทำคลิปถ้าแบบเราอะอยู่ในจุดที่แบบห้องที่บ้านไม่ได้เก็บเสียงใช่ป่ะหรือว่าเราไม่ได้มีไมค์ที่ดีไม่ได้มีกล้องที่ดีไม่ได้มีการจัดแสงที่ดีโต๊ะที่ดีอย่างเงี้ยก็ทำทำไปเถอะอย่าไปคิดมากทำไปก่อนแล้วเรา เหมือนแบบมาดูว่าสิ่งที่เราทำมันเป็นยังไงแล้วต้องแก้ไขตรงไหนแล้วค่อยๆแก้ไปทีละจุดอะ มันจะทำให้เราแบบรู้สึกเหมือนกับมันได้มีการพัฒนาแล้วมันสนุกอะ อย่าไปแบบเอาคนอื่นที่เราคิดว่าเขาทำดีทำ perfect มาเป็นตัววัดอะตัวชี้วัดเป็นมาตรฐานว่าเราต้องทำแบบนี้เท่านั้นถ้าเราทำน้อยกว่านี้คือเราแย่มันจะทำให้เราไม่มีแรงบันดาลใจอะ เพราะแรงบันดาลใจของมนุษย์อะมันเกิดมาจากการที่แบบเราดูคนอื่นแล้วรู้สึกว่าถ้าฉันทำนะฉันจะทำได้ดีแบบนั้นแบบนี้เราได้ฝึกซ้อมการทำในหัวแล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจน่าสนุกเราก็จะมี passion ที่จะทำ แต่ถ้าเราไปดูคนที่แบบเขา perfect มากเกินไปเขาดูดีเกินไปที่แบบมันข้ามขั้นเราไปอะซึ่งเขาไม่ได้ผิดนะแต่หมายความว่าถ้าเราเป็นคนเริ่มต้นอะเราอย่าไปดูอะไรที่มัน perfect มากเกินไปมันจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกับเนี่ยคือ standard ของฉัน แล้วมันก็จะทำให้เรารู้สึกลึกๆว่าถ้าฉันทำเท่านั้นไม่ได้คือฉันไม่ควรทำมันเหนื่อยเกินไปมันไม่คุ้มค่ามันดูไม่ดีหรอกคนอื่นไม่สนใจหรอกก็จะทำให้เราไม่อยากทำอะไรเลย มันใช้ได้กับทุกเรื่องนะไม่ใช่แค่เรื่องอัดคลิปWhat's the right thing เนี่ย เห็นไหมไพ่ต้องการจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเจอในสถานการณ์เนี้ยมันคือสิ่งที่มันกำลังถามเราอยู่ว่าจริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่ถูกต้องกันแน่ ถูกต้องหมายถึง balance ระหว่างทุกๆอย่างทุกๆด้านทุกๆมุมมองในชีวิต ไม่ใช่แค่เรื่องศีลธรรมไม่ใช่แค่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ เป็นเรื่องที่ศีลธรรมด้วยความต้องการพื้นฐานของเราด้วยธรรมชาติของมนุษย์ด้วยอะไรเงี้ย balance หาความพอดีให้เหมาะสมต้องการความสัมพันธ์แบบไหนถึงจะดีความสัมพันธ์แบบไหนจะถูกต้องตามประเพณีจารีตใช่ไหมหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ทำร้ายตัวเราด้วยอะไรเงี้ยมันต้องหา balance ให้เจอเราถึงจะเจอความสัมพันธ์ที่มันดีกับเราหรือว่าถ้าเรารู้สึกว่าตัวฉันเองไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์ในตอนเนี้ยลึกๆไม่ได้อยากจะมีก็ไม่ต้องมีก็ได้นั่นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องของเราก็ได้ There is no quit เนี่ยเรารู้สึกว่าในตอนเนี้ยฉันแบบอยากจะลุยเรื่องเนี้ยเราไม่อยากจะหยุดใช่ป่ะไม่อยากจะเหมือน give up อะอยากจะแบบลุยเดินหน้าหาใครสักคนมามีความสัมพันธ์ทางกายด้วยอยากจะ connect กับเขาผ่านด้วยวิธีนั้นแล้วก็รู้สึกเหมือนยิ่งทำยิ่งสับสนยิ่งทำยิ่งขัดแย้งกับตัวเองอะเพราะฉะนั้นไพ่ต้องการจะบอกว่าถ้าเราต้องการจะไม่ give up อะให้ไปโฟกัสในเรื่องว่าฉันต้องหาความพอดีได้ในเรื่องนี้ดีกว่าฉันจะไม่หยุดการหาความพอดีฉันจะต้องสืบค้นให้ได้ว่าตัวเองชอบอะไรตัวเองต้องการอะไรจริงๆอะไรมีความสุขและไม่ทำร้ายเราอะไรเงี้ยเราต้องเป็นคนที่แบบตามหาคำพูดหรือตามหา inspiration นั้นด้วยตัวเราเองเพื่อให้เรามาพูดกับตัวเอง เข้าใจใช่ไหม เห็นไหม Don't expect failure อย่าคาดหวังไว้ก่อนทุกอย่างจะแย่หมายความอะไรหมายความว่า ถ้าเราจะมีความสัมพันธ์อะอย่าไปคิดไว้ก่อนว่าความสัมพันธ์ต้องลงเอยด้วยการที่แบบนอกใจเลิกลาหย่าร้างหรือเขาคงไม่รักเราจริงหรอกหรือเขาก็รักคนอื่นเพราะถ้าเราคิดอย่างเงี้ยปุ๊บนะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอเคถ้าฉันอะสุดท้ายแล้วต้องเจอความสัมพันธ์แบบเนี้ย งั้นฉันขอแค่ความสัมพันธ์ที่ใครสักคนต้องการร่างกายฉันก็พอแล้ว อย่างเงี้ยเราจะลด standard ลงมา เราก็ทำให้เรารู้สึกว่า แค่นี้แหละแค่เหมือนมีความสัมพันธ์ทางการมันก็ยืนยันได้แล้วว่าฉันมีคุณค่าในสายตาใครสักคนฉันต้องการแค่นี้แหละแล้วเราก็หยุดตัวเองไว้จากการคาดหวังความรักที่มันดีกับเราอะ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอกเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ในเรื่องนี้เพื่อให้เราดึงดูดความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตเรา Be open to listen หมายความว่าเราอาจจะต้องเปิดใจให้ตัวเองอะไปศึกษาไปดูคนอื่นที่เขามีความคิดต่างมาจากเนี้ยบ้าง ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเรามีความรู้สึกว่าตัวฉันเนี่ย คิดมาตลอดเวลาเลยว่าฉันต้องเป็นคนที่เป็นที่ต้องการของใครสักคนในเรื่องร่างกายใช่ปะแต่เรามีความรู้สึกว่า ลึกๆอ่ะฉันรู้สึกอยากเป็นโสดอ่ะฉันไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์กับใครด้วยซ้ำอย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกแบบนี้ใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่า ฉันไม่กล้ามั่นใจว่าตัวเองรู้สึกแบบนี้ให้เราอ่ะ ไปหาข้อมูลด้วยการดูคนที่เขามีไอเดียความคิดแบบเนี้ย ไปลองฟังพอดแคสต์ไปดูคนที่เขามีแนวคิดการชอบการอยู่เป็นโสดการพึ่งพาตัวเองการไม่ต้องมีความสัมพันธ์การแบบ connect กับตัวเองอะไรเงี้ยชีวิตในแบบที่แบบ happy โดยที่ไม่ต้องมีใครสักคนมาต้องการเราอะ เราจะต้องไปมองหาข้อมูลในทิศทางนั้นเพื่อทำให้เรามั่นใจในความเป็นตัวเองมากขึ้น อย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเรามีความรู้สึกว่าฉันต้องการจะมีความรักนะแต่ฉันไม่ต้องการแค่ความรักที่ใครสักคนต้องการร่างกายฉันต้องการรักแท้ที่ใครสักคนให้เกียรติฉันรักฉันอยากจะจริงจังอยู่ด้วยกันยืนยาวกับความสัมพันธ์ที่มั่นคงเราก็ต้องเปิดใจไปมองข้อมูลแบบนั้นไปดูคู่ที่เขาอยู่กันอย่างมีความสุขคู่ที่เขาจริงใจคู่ที่เขามีรักแท้ให้กันอย่าไปมองคู่ที่เลิกลาหย่าร้างคู่ที่มีปัญหาคู่ที่แบบเกิดอะไรขึ้นในทิศทางที่เรากลัวมันจะเกิดขึ้นอ่ะเพราะยิ่งเราเสพข้อมูลมากเท่าไหร่สมองมันจะประมวลผลว่าเนี่ยคือโอกาสที่มากขึ้นเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงมันมีโอกาสทุกๆอย่างแทบจะเท่าๆกัน แต่เราจะเห็นอะไร นั่นคือสิ่งที่สมองเราจะนำไปประมวลผล เพราะฉะนั้นหน้าที่เราคือ be open to listen คือเปิดใจฟัง เปิดใจมอง เปิดใจดู สิ่งที่เป็นข้อมูลในแบบที่ตัวเราลึกๆจริงๆต้องการ ไม่ใช่ฟังในสิ่งที่ความเชื่อเดิมบอกว่าเราต้องการ นี่คือสิ่งที่ไพ่ต้องการจะบอก โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาลองเปิดอีก ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมี impulse เมื่อไหร่ บอกไว้ก่อน เพราะว่าการอ่านไพ่ของเราจะเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้มากเลย เพราะว่าเราไม่สามารถจะทำ schedule หรือทำตารางได้เลยว่าอ่ะฉันจะมีคลิปทุกวันเท่านี้เท่านั้น เพราะว่าถ้า impulse ข้างในมันไม่ได้ energy มันไม่ flow อ่ะ การดาวน์โหลดข้อมูลอ่ะมันก็ไม่ได้ง่ายอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบเราจะไม่บังคับให้ตัวเองทำโดยการใช้หัวทำคือวิธีการอ่านไพ่อ่ะ มันจะไม่ใช่การที่ว่าอ่ะฉันเปิดไพ่ฉันใช้สมองคิดว่าสิ่งนี้ควรตีความยังไง นั่นไม่ใช่การอ่านไพ่แบบใช้ intuition การอ่านไพ่แบบใช้ intuition คือเปิดไพ่แล้วความรู้สึกบอกว่าอะไร ใช้ความรู้สึกนั้นพูดออกมาเป็นข้อมูลที่เรารู้สึกที่สุดณ moment นั้น นี่คือการอ่านโดยใช้ intuition ซึ่งถ้าใน moment นั้นอะ ตัวเราที่เป็นผู้รับความรู้สึกอะไม่ stable อะความรู้สึกตัวเองไม่ stable อะ หรือเราอะสมมติดู personal reading ให้กับคนอื่นแล้ว energy คนอื่นเข้ามาในตัวเรามากเกินไปอย่างเงี้ย มันต้องมีการ clean energy ก่อน เราถึงจะสามารถเป็นตัวที่เป็นสื่อกลางที่มีความ available กับ ข้อความพลังงานอะไรสักอย่างที่มันเข้ามาผ่านเราแล้วออกไปสู่คนอื่นได้อะ เพราะฉะนั้นมันจึงไม่ใช่ทุกวันที่ทำได้ ถ้าแบบเปิดไพ่แล้วอ่านตามสิ่งที่สมองคิดอะทำได้ทุกวันแหละง่ายๆ แต่ว่าถ้าจะเปิดให้มันแม่นให้มันตรง ให้มันเข้าไปถึงใจคนอะมันจะต้องเป็นอะไรที่ใช้ intuition ซึ่งมันไม่ได้ทำได้ทุกวัน นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะไม่สามารถบอกได้ว่าคลิปถัดไปจะมีเมื่อไหร่ แต่ว่าให้รอแล้วกันนะคะ เมื่อถึง timing มันจะมาเอง โอเคค่ะ บ๊ายบาย